ผลโพลต่อไปที่มาโหวตกันก็คือ Animate นะ
อ่ะ
ถามว่าอยู่ๆผมจะมาพูดถึงร้าน Animate ทำไมก็คือ
เป็นคนไม่เคยไป <chuckles> หรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจว่า หลายๆคนเคยเห็นข่าวนี้ไปหรือยังก็คือมันเป็นข่าวที่บอกว่า ร้านอนิเมทสาขาใหม่
อ่ะ
นะที่เปิด
อืม
ที่สาขาอิเคะบุคุโระเนี่ยเมื่อก่อนมันมีร้าน Animate อยู่แล้วเว้ยแต่ว่า
อืม
เขา renovate ใหม่ เปลี่ยนเป็นตึกไซส์เป็นตึกที่มีความสูง9ชั้นนะแล้วเขาเคลม self-proclaim ว่านี่คือ Animate ที่สาขาใหญ่ที่สุดแล้ว
เฉียด
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากไปดูว่าเฮ้ยใหญ่ที่สุดที่ว่าเนี่ยมันเป็นไงวะ ประเด็นก็คือ ปีที่แล้วอ่ะ
อ่ะ
ร้าน มันเปิดแล้วเว้ยแต่
อ่ะ
มันยังเปิดไม่เต็มที่มันยังเพิ่งเปิดแค่ชั้นฟลอร์ชั้นล่างสุดกับชั้นขึ้นบันไดเลื่อนมาแค่นั้น
อื ม ชั้นสอง
แค่สอง
เออชั้นลอย
แค่ชั้นหนึ่งชั้นสองว่าง่ายๆนะครับมันเปิดแค่นั้น
อ่าชั้นสองไม่รู้ชั้นลอยโอเคอืม
คราวนั้นก็เลยแบบว่าเอ้ยแม่งยังไม่เต็มที่เว้ยเลยอยากรู้ว่าแบบรอบเนี้ยมันจะมีอะไรบ้าง
อืม อ๋อเก้าชั้นแบบฟูลแล้วเป็นยังไง
ก็เลยแบบมาละอ่ะ9ชั้นเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะ
อืม อืม
ก็เลยได้ไปเดินดูมานะ สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้แบบเผื่อไปตัดคลิปนะ
อืม
เอาสั้นๆก่อนเลยเว้ย แบบตึก animate ที่ใหญ่ที่สุด9ชั้นเป็นยังไง
อ่ะ เออเป็นไงอลังการไหม
สำหรับผมนะ เฉยๆคำตอบแบบสั้นๆก่อนเลยคือ
มันก็แค่อนิเมตแต่ว่ามีแค่ของเยอะหน่อยอย่างนี้เหรอของเก่าเยอะหน่อยนึงเพราะว่ามันจะไปดูเป็นคลังมากกว่าถ้าเกิดเก้าชั้นนะ
ใช่ สำหรับผมคือเฉยๆ แต่เฉยๆที่ว่าเนี่ยผมว่าคนที่ไม่ได้ไป Animate บ่อยๆเนี่ยอาจจะแบบตื่นตาตื่นใจก็ได้อะคืองี้
อืม
9ชั้นที่ว่าเนี่ยมันแบ่งชั้นแบบนี้นะ
อืม
ผมถ่ายมันมีป้ายบอกด้วยเว้ยว่า9ชั้นมีอะไรบ้าง
อ่าทีเป็นยังไงเก้าชั้นอ่ะ
อ่ะมานี่จริงๆ9ชั้นนี่ทีมมีชั้นใต้ดินด้วยนะ B1 ด้วยนะ
เย่
ก็คือเรียกว่ามี10 ชั้นก็ได้
เอบีหนึ่งนับเป็นเก้าชั้นใช่ป่ะคือมีแปดชั้นแล้วชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งป่ะ
ไม่ นับ9ชั้นแล้วบวก B2 B2F ไว้ด้วย
อ๋อ
แต่ว่าไอ้ชั้นใต้ดินที่ว่าเนี่ยมันเป็น เขาเขียนไว้เนี่ย multi purpose hall เนี่ยก็คือหมายถึงว่าใช้สำหรับจัดอีเวนต์จัดกิจกรรมหรือใช้สำหรับเช่าในการจัด hall ต่างๆประมาณนั้น animate theater ราวๆนั้นแหละนะดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้ไม่ได้มีของขายอะไรว่าง่ายๆ
อืม โอเค อืมโอเค
นะ เนี่ยตามรูปที่เห็นนี่ก็คือชั้นล่างสุดนะ character good character good กราเต้ก็คือหมายถึงว่าเป็น decoration ในตามธีมอะไรของเขาประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ชั้น2ก็
ศัพท์นี้เพิ่งเคยได้ยินกระเต้
ชั้น2ก็คือมังงะนะชั้น3 ก็คือ
อ่าหนังสือการ์ตูนล้วน
ชั้น3ก็คือมังงะแล้วก็หนังสือ illust ต่างๆหนังสือแล้วก็แบบพวกงานสิ่งพิมพ์อื่นๆนะครับ
อ่า
แล้วก็ชั้น4ชั้น5เนี่ยก็ character goods ก็คือแบบนั่นแหละแฟ้มพวงกุญแจ อะไรกันกระเป๋าตังค์พวกสินค้า แบบกู๊ดต่างๆของแบบของตัวละครจากอนิเมะเกม
อ่าเข้าใจเข้าใจ อะคริลงอะคริลิกว่ากันไป
อะไรราวๆนั้นนะครับแล้วก็ชั้น6เนี่ยก็คือ
อืม
แผ่นซีดีแผ่นเกม
อืม
ดีวีดี Blu-ray อะไรต่างๆที่แบบเป็นที่ไม่ใช่หนังสือแล้วก็ที่ไม่ใช่ของสะสมนะแต่เป็นแผ่
ไฟซิคอลเออ เออ อืม
นน่ะส่วนว่าง่ายๆชั้น 6คือแผ่นเว้ย
แผ่นเพลงมัน อืม
ชั้น7คือ Only Shop Space ก็คือ ในตอนนั้นเป็นธีมสินค้าอะไรเช่น
อืม
นะเช่นแบบช่วงเวลานี้ธีมสินค้าโปรเจกต์เซไกนะช่วงนั้นเป็นธีมสินค้าอะไรเดีย เจ้าสาวผมเป็นแฝด5 blah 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 นะ
อืม
ส่วนช่วงที่ผมไปรอบนี้เนี่ยเป็น
อ่าเป็นเรื่องอะไร
Genshin Impact
อ่า กำลังครบรอบใช่ป่ะห้าเออไม่ใช่กำลังมีแพท5.0
อะไรแบบนั้นนะ
อะไรสักอย่างอืม
แล้วก็ชั้น8ชั้น9เนี่ย ที่ไปคือมันก็เป็น
อ่า
exhibition hall แล้วก็แบบมี event space ซึ่งผมก็ มันให้ต่อคิวขึ้นไปเว้ยผมก็เลยไม่ขึ้นไปชั้น 8 9
อืม โอ้แต่มีคิวอยู่ใช่ป่ะ
นะ มีคิวยาวเลยเพราะว่า คุณดูณวันที่ผมไปนะคือ
อืม
คนแม่งขนาดเนี้ยตอนไปถึงผมนึกว่าแบบแม่ง ก่อม็อบอะไรกันอยู่เปล่าวะ
<laughs> ก่อม็อบ
คือผมไปตอนร้านกำลังจะเปิดเว้ย
แต่ไม่รู้ให้บอกว่าเขาตัดต่อคิวอะไรไม่รู้ใช่ป่ะอืม
ก็คือสรุปเนี่ยคนแห่ไปต่อคิวกันที่
อืม
เกนชิน เกนชินชั้นบนก็คือแบบ
อืมอ๋อที่สุด
เน้นขึ้นไปตรงนั้นกันนะครับแล้วก็
อืม
แต่คนที่แบบไปรอเพื่อซื้อ character goods เนี่ยก็เยอะเหมือนกัน นะ
อืม
อ่ะผมมีถ่ายรูปบางส่วนนะครับมาให้ดูว่า ในข้างในเนี่ยมันเป็นไงนะครับ ชั้นล่างสุดมันเป็นประมาณนี้นะ จุดโชว์เนี่ยมันก็จะมีแบบเนี่ยวงไอดอลชายที่ผม ไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จัก
เนี่ย
รับเหมาบอกว่า
ไม่ก็เป็นแบบเนี่ย X
ไม่ใช่
X ละ X X L A M V เนี่ยเขาอ่านว่าอะไรนะขอโทษทีแป๊บนึงนะ
อ๋อ อืม
X L
สยาม <laughs>
เนี่ย อย่าง อ๋อกรา กราวู กราว
เหรอ
กรานวูกรัมวูอะไรสักอย่างกรัมวีไม่รู้เหมือนกันนะโทษที
อืม อ๋อ
แต่ว่าก็เป็นแบบ
เอาเป็นตัว X เหรอ ออกเสียงแกรมเหรอ K เหรอหรืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าก็
อืม อืม
เป็นไอดอลชายตัวละครแบบอนิเมะหน่อยประมาณนั้นแล้วก็
อืม อืม
เพลงต่างๆในจอก็เปิด stage show นะก็แบบดูดีทีเดียวอะไรเงี้ยก็ดูเพลินๆดีดูเพลินก็ยืนดูได้อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็
อืม
มันก็มีบันไดเลื่อนมีบันไดให้ขึ้นไปชั้น2ต่อประมาณนั้นนะ
อืม
ชั้น2เนี่ยก็มังงะเดี๋ยวนะผมให้ดูก่อน มังงะก็จะประมาณ ดูรูปแป๊บนึงนะ บ้ารูปที่ผม save มาแม่งไม่เรียงอีกเดี๋ยวนะ
แต่ไม่เป็นไรมั้งก็ไปเร็วๆก็ได้มั้งเอาสักรูปเดียวก็ได้
ไปแบบไปรวบรัดรวบรัดหน่อยนะ
เออเออเพราะมันนั่นนะเรา
ไม่ใช่หัวข้อหลักขนาดนั้นนะ
เออใช่
เนี่ยแบบมังงะก็จะประมาณนี่ชั้นที่แบบเป็นขาย
ก็ไม่ต่างกับมันเออนั่นแหละโอ้โห
เห็นไหม ก็คือ
สเปซเยอะเหลือเกิน
มันก็คือแบบ ทาดะโนะอนิเมตอะ
เออ
animate ยังไงก็ประมาณเนี้ยใช่ไหม
เออ อืม
ผมก็ขึ้นมาแล้วก็แบบ มังงะสองชั้นเลยมังงะกับหนังสือต่างๆสองชั้นเลยนะแต่ว่าก็แบบ
อืม
ก็ animate ปกติก็ทำงี้เปล่าวะ
สลัมวีโอเคครับคุณเลนอยู่สลัมวีเอออ๋ออ๋อเอ็กออกเสียงเอสนะโอเค
แกรมวีนะแกรม สลัมวีนะ
เออโอเค
นะเนี่ยชั้นที่เป็นหนังสือก็ประมาณเนี้ยคุณเห็นป่ะก็จะแบบก็ทั่วๆไปแต่ชั้นหนึ่งมันก็กว้างประมาณนึงนะฮะก็โอเคไม่ได้แคบอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
แล้วก็
อ่า ไรท่าจะกับบุ๊กออฟโอ้ย
<laughs> นะ แล้วก็มีอันมีที่ลงผมลงเพจไปก็มีอันเนี้ยที่แบบว่า แต่เขาก็มีแบบหลายๆจุดก็มีชั้นที่เขาขายของแบบน่าสนใจนะอย่างเช่นอันนี้เนี่ย
อืม
พอขึ้นมาชั้น3เอ้ยชั้น4ชั้น5เนี่ยก็เริ่มแบบ ว้าวขึ้นแล้วเนี่ยอย่างอันเนี้ย เป็นโซนขายนะกู๊ดของคิมิสึโนะไยบะเห็นป่ะ ก็จะแบบมี
วัด
ตุ้มหูมีโบลิปปิ้นผูกผมด้านหลังนะแล้วก็รองเท้าส้นสูงที่มาในธีมของดาบพิฆาตอสูร
เออรองเท้าเนี่ยดิแม่งรองเท้าทีมตัวละครแม่เจ้าทีมพูนิสโกะแน่นอนสีเขียวดำก็ต้องเป็นพระเอกเรา
นะ ใช่เนี่ย ใช่เนี่ย
คามาโดะ
เนี่ยเกือกพิฆาตอสูรเห็นไหมเจ๋งว่ะ
กู เออ <laughs> พิฆาตอสูร
สวยนะแต่สวยสวยสวยทีเดียวสวยทีเดียวนะครับก็แบบเอ้ยดูแล้วอุ้ยของ
ดูหน้าตัวละครขึ้นมาทาบรองเท้าได้เลย
มันหรูหราดีนะครับแล้วก็
อืม
ในชั้นที่ขาย character goods ก็แบบเนี่ยก็ ประมาณเนี้ยก็คือมันก็จัด shelf เหมือนกับแบบเหมือน animate อย่างที่คุ้นเคยกันนะครับ ก็มาทรงนี้นะเห็นป่ะ เนี่ย
แบบอยากจะแจกฟรีที่แท้ก็ขายนี่เอง
ก็ของขายเนี่ยก็เสียบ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 อย่างเงี้ยเห็นป่ะ
เออใช่
เนี่ยก็มาประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งก็โอเคแหละ แล้วก
เออแต่ที่เดินมันกว้างดีเนาะ
็ จริง ก็ค่อนข้างกว้างครับเดินไม่เบียดกันมากเท่าไหร่แบบประมาณถ้าเดิน
อืม
หน้ากระดานก็ 3-4 คนน่ะ4คนเดินได้อยู่อะไรเงี้ย 3-4 คนก็ใช้ได้
อืมก็กว้างอยู่อืม
นะครับแต่ซอยในซอยที่เป็นแบบซอยสินค้าก็จะแคบลงนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็จังหวะเนี้ยก็ช่วงแบบนี้ก็ ไอกาคุมัสก็กำลังดังนะก็จะมีแบบโซน decoration ที่เป็นแบบว่าเป็น standee มีภาพเนี้ยให้ถ่ายรูปกันนะเห็นป่ะ
สนุกอยู่แล้ว อวยใคร สนใจคนไหนจ้างมาจินจังไปโชว์ก็ได้นะครับผม
นะ
พอโดนตำรวจจับก็ไปประกันตัวมาจินจังกันด้วย
เนี่ยก็ โอ้ no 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 นะ เนี่ยชั้น4 ชั้น5 ก็จะมาทรงประมาณนี้นะครับแล้วก็ชั้นที่เป็นขายแผ่นก็
โฉบสแตนดี้
ขายแผ่นนะคุณก็จะประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ คือ เดี๋ยวนะผมย่อรูปนิดหนึ่งพอดี
อืม
รูปที่ save จากแชทมาแม่ง ใหญ่ใหญ่เล็กไม่เท่ากันเนี่ยอย่างแบบ ชั้นที่ขายแผ่นก็มาประมาณเนี้ย ก็จะแบบ ก็เออก็ใช้ shelf ขายแผ่นนะมีอะไรว่าเออ ว่าง่ายๆก็คือ มันคือร้าน Animate ที่
ทาดาโนะ Animate ที่ใหญ่หน่อย
เออมันคือ Animate ปกติที่ใหญ่กว่าอนิเมตอื่น
ส่วนใครชอบใครชอบที่ว่าของเยอะๆดู มันๆเดินมันๆก็อาจจะชอบละมั้ง
ๆใช่ใช่
เหมาะ คนเหมาะกับเป็นที่ท่องเที่ยวอ่ะคนไทยแบบไม่เคยไป Animate เลย <chuckles> ใหญ่ๆอาจจะเหมาะ
เออนะประมาณนั้นประมาณนั้นก็เลยแบบเออถามว่ามีอย่างอื่นก็มีอะไรก็แบบมีเนี่ยมีหุ่นโมเดลเนี่ยมีโดริยะอะไรเงี้ย
อืม อ่า
กับหรืออย่างไอเทนโจ
จบแล้วจ้า
Animate เทนโจเนี่ยก็แบบอยู่ตรงบันไดเลื่อนเลยอะไรเงี้ยก็มันก็โอเคอ่ะก็คือเออ
<chuckles> อันนี้อยู่แล้ว
มันก็ดูพิเศษหน่อยแต่ว่าสำหรับผมก็คือถามว่ามันมี decoration อะไรที่ตื่นตาตื่นใจกว่า Animate อื่นๆไหมก็ต้องบอกว่าประมาณที่เห็นครับก็ธรรมดา
อืม
นะ ถ้า
ก็ดีแล้วที่ไม่ได้ถ้าได้บทเยอะๆนี่แม่งจืดมากเลย
ถ้า
<chuckles>
เนาะเออก็โอเคถือว่า
เออ
ใครที่แบบว่าเออไปอิเคะบุคุโระแล้วอยากจะลองแวะ Animate ดูเนี่ยก็ไปแวะได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบว่าเอ้ยคุณเที่ยวเมืองอื่นแล้วแบบเอ้ยแวะ Animate แล้วอะไรเงี้ยแล้วจำเป็นต้องมาถึงขนาดมาดันด้นมาถึงอิเคะบุคุโระไหมผมว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ดูแล้ว อืม
นะสามารถมาดูแบบเออเนี่ย Animate ที่สาขาใหญ่ที่สุดนะตึกใหญ่ที่สุดนะอะไรเงี้ยก็ได้ feel นั้นแต่ว่าเอออย่างอื่นมีอะไรพิเศษไหมสำหรับผมกลางๆนะกลางๆ
ของเยอะ
ของเยอะดีนะ
<chuckles> แหละเพราะมันใหญ่เออ
เออ โอเคแหละแต่ว่าอย่างแบบ แล้วแต่ด้อมด้วยนะอย่างของผมอ่ะด้อมโปเซไกมิกุเนี้ย ต้องบอกว่า ของแม่งเท่ากับ Animate อุเมดะเลย
ก็จบเลย
ด้อมโปเซไกเนี่ยแบบเออของแม่งก็เท่าที่อนิเมทอุเมดะเลยนะ
ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ของขายมามันก็หมดมั้งเออนั่นแหละของหมดมันก็มีเท่าที่มีนั่นแหละของเก่าก็ไม่มีสต็อก
เออมันก็คือของสต็อกอนิเมทอ่ะคุณนึกออกว่ามันก็ประมาณนั้นอ่ะ
ขายกันหมด อืม อืม
ในขณะที่นะนี่ขอขิงหน่อยเว้ย ถ้าคุณมา
อืม
Animate อิเคะบุคุโระเนี่ยคุณก็จะได้ของที่มันอยู่ในสต็อก Animate ถูกไหมเออ
อืม
แต่ว่าเดงเดงทาวเว้ยบ้านผมที่โอซาก้าเดงเดงทาว
อืม
ตึก Animate มันมี ราชินบังและเมลอนบุ๊กอยู่ในตึกเดียวกัน
โถ เออเออสำคัญสำคัญ เมลอนบุ๊กสำคัญ
ดังนั้น ผมไป Animate ที่เดงเดงทาวโอซาก้าเนี่ย
อืม
สองชั้นล่างเนี่ยมันคือ Animate เว้ยแต่ชั้น 3มันคือเมลอนบุ๊กชั้น4คือราชินบังนั่นแปลว่าผมเดินเข้าตึกตึกเดียวเนี่ยเหมือนผมไปที่ 3 ร้านเลยเว้ยเออ
อืม ได้สามล้าน อืม
ดังนั้น ตึก Animate มาอิเคะบุคุโระเพื่อ Animate เนี่ยสำหรับผมเฉยๆเออนะ
อืม
ก็เลยแบบอ่ะ
ไปเมลอนบุ๊กดีกว่า
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าผมแค่แบบโอซาก้าก็มีอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า
อันนี้มันแค่ใหญ่นะอันนี้แต่เราไม่ได้ว่ากันนะก็คือแบบ
อ่า อืม อ่าเข้าใจ
มันใหญ่โตสวยงามก็ดีแล้ว
ว่ามันก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็คือ animate ที่มันใหญ่เท่านั้นแหละ
อืม
แต่ว่ามีแบบว้าวแบบมันต้องมีอะไรแบบ มี attraction ที่แบบว่าเข้าไปดูนอกจากของ animate ไหมมันไม่มีมันก็เป็นที่ที่ของเยอะ
ใช่ใช่หรืออย่างเนี่ยในแชทอย่างคุณพานุก็บอกเนี่ยบอกว่าสายส่อง
เออ
figure จะชอบไปดูอามิอามิมากกว่าเนี่ยใช่
อ่านั่นไง
Animate ย้ำอีกที Animate ไม่ใช่ร้านที่ขาย figure เป็นหลัก
อืม
นะมันอาจจะมีบ้างแต่ว่า figure สิ่งกู๊ดที่เป็นแนว figure เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่เป็นกู๊ดพกพาแฟ้มพวงกุญแจ acrylic stand อะไรอีกเดียกระเป๋าตัง strap ห้อยมือถือมีอะไรกวะ กิ๊บติดผมสายรัดผมเข็มกลัดอะไรเงี้ยมันจะเป็นของมันจะเด่นอยู่ที่ประมาณนั้นเว้ย
อืม
ก็เรียกว่า ถ้าสนใจก็ลองไปแวะดูนะครับในใครที่ไปโตเกียวรอบนี้นะ
อืม